ก็กลับมาดูการตรวจสอบค่าจากตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ RBX นะครับ คราวที่แล้วเราก็ทดลองอ่านข้อมูลดูทั้งหมดเลยครับ แล้วเราก็จะเห็นนะครับว่า ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงตัว Accelerometer นะครับ ค่าตรงช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมลองลบก่อน นี่นะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวผมวางนะครับ ลองสังเกตดีๆครับ ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะ ส่วนค่าอื่นๆนี่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสันนิษฐานนะครับว่าข้อมูลชุดนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ น่าเป็นข้อมูลของแกน X Y แล้วก็ Z นะครับ ครับ คราวนี้เราก็ทำไมครับ เราก็เลยทำการเขียนโค้ดนะครับ ทำการรวมข้อมูลชุดนี้นะครับ ให้เป็นข้อมูลของแกน X Y Z แล้วเรามาตรวจสอบดูกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็ทำการสร้างตัวแปรโครงสร้างขึ้นมานะครับ เป็นตัวแปรโครงสร้างแบบแกนนะครับ X Y Z นะครับ จากนั้นเมื่อเราอ่านข้อมูลดิบมาได้แล้วนะครับ เราก็ทำไมครับ เราก็ทำการรวมข้อมูลดิบนะครับ ไบต์ที่ศูนย์นะครับ ถึงไบต์ที่ห้านะครับ ไบต์ศูนย์กับไบต์หนึ่งรวมกันครับ แล้วสองกับสาม แล้วก็สี่กับห้านะครับ โดยที่ว่าเนื่องจากข้อมูลนะครับ เราคิดว่าตอนนี้คิดว่าสองชุดนะครับ สองตัวนี้คือข้อมูลหนึ่ง หนึ่งตัวก็คือแกน x ต่อมาคือ y ต่อมาคือ z นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำการรวมนะครับ ตอนนี้เวลาการรวมข้อมูลนะครับ ข้อมูลมันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้พอเรารวมเป็น float เนี่ย โอเค แน่นอนเราจะต้องเอาข้อมูลที่เป็นอะไรครับแปดบิตนะครับ เรามองว่าตอนนี้เราสันนิษฐานว่าไอ้เจ้าศูนย์เนี่ยคือแปดบิตบนนะครับ แล้วก็เจ้าหนึ่งเนี่ยคือแปดบิตล่าง เวลารวมกันเราเลยต้องทำการเลื่อนข้อมูลศูนย์เนี่ยไปด้านบนแปดบิตนะ คือชิปไปทางซ้ายแปดบิตนะครับ แล้วก็ข้อมูลนี่คือแปดบิตล่าง นี่ก็จะกลายเป็นข้อมูลแปดบิตบน แล้วมาออกันก็จะเป็นข้อมูลแบบสิบหกบิตนะครับ พอเป็นสิบหกบิตเนี่ย เราก็ใส่ลงไปในตัวแปรนี้นะครับ ให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นหลักเลยก็เริ่มต้นที่อ่านค่าเซ็นเซอร์มานะครับ จากนั้นใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ทำการรวมข้อมูลนะครับ ตอนอ่านมานะครับ จะอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในตัวแปรนี้นะครับ raw data นะครับ นี่ครับ raw data นะครับ ก็ทำการรวมให้ แล้วก็กำหนดในแกน x y z แล้วเราก็จะพิมพ์ข้อมูลดู โอเค คราวนี้เรามาดูนะครับ ข้อมูลที่เกิดขึ้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ คือตอนนี้เราสันนิษฐานว่า อ่า สองไบต์นี้นะครับ เป็นแกน x แล้วก็ต่อมาเป็นแกน y ต่อมาเป็นแกน z นะ เราก็ต้องทำการตรวจสอบต่อไปนะว่าถูกต้องไหมนะครับ โอเคครับ เรามารันกันต่อ ท่านก็สามารถย้อนกลับไปดูนะครับ ก่อนที่เราจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับ เราได้ดำเนินการอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ครั้งที่สี่นะครับของ อาร์ บี เอ็กซ์ นะครับ โอเค เราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้เราไม่ได้ขยับเซ็นเซอร์เลยนะครับ จะสังเกตนะครับว่าข้อมูลมันยังแกว่งๆอยู่นะครับ ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ นะครับ บางครั้งก็ได้ค่าติดลบ บางครั้งก็ได้ค่าเป็นบวกนะครับ คราวนี้ต้องดูด้วยว่าเจ้าเซ็นเซอร์เนี่ยมันมี เขาเรียกว่า sensitive กับ ความไวไหม ความไวในการอ่านค่า ถ้ามันไวมากนะครับ แม้แต่การสั่นนิดนึงนะครับ มันก็อาจจะรับรู้ได้นะ เราก็ต้องไปทำการไปทำการฟิลเตอร์นะครับ เพื่อให้ลดความไวลงนะครับ แต่ทีนี้ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ ผมอ่านข้อมูล เอ่อ อ่านข้อมูลดิบๆนะ แล้วก็มาแปลงดูกันเลยนะ โอเค เราลองขยับตรงนี้ดูเดี๋ยวว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ เราก็ได้ข้อมูลตามนี้ แค่การสั่นนิดเดียวนะค่าก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ คือตอนนี้เรากำลังศึกษาเซ็นเซอร์ตรงนี้โดยที่เราไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยนะครับ แล้วเราก็ไล่มา step ที่หนึ่ง สอง สาม จนครั้งนี้เป็น step ที่สี่แล้วนะครับ เพื่อศึกษานะว่าเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ accelo ตัวนี้แกน X Y Z อยู่ที่ไหนแล้วนำมาใช้ได้ยังไง จะสังเกตว่าตัวเล็กมากเลยนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ เทียบอะไรดีล่ะครับว่ามองว่าเล็กจริงๆ เหรียญบาท เทียบกับเหรียญบาทนะครับ เห็นไหมครับเซ็นเซอร์ตัวนี้เล็กมาก ปัจจุบันเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็โดยปกติเซ็นเซอร์ตัวนี้จะลักษณะแบบนี้ไม่มีขายนะ เพราะว่ามันเป็นเซ็นเซอร์จากตัวหุ่นยนต์ Bioloid นะครับ พอดีผมมีซื้อมานะครับ แล้วก็นำมาใช้ดู โอเค เราแกะให้ดูก็ได้หน้าตาเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้ อุ้ย จะช็อตไหมเนี่ย หล่นลงไป นี่ครับ สังเกตไหมครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้หน้าตาอย่างนี้ ตัวเซ็นเซอร์จริงๆอยู่ที่ตรงนี้ครับ ผมก็ยังไม่รู้เป็นเซ็นเซอร์เบอร์ไหนนะครับ ก็ยากที่จะตรวจสอบนิดนึง เพราะว่าหาข้อมูลของ Bioloid ก็ไม่มีบอกข้อมูลของเซ็นเซอร์ตัวนี้เท่าไหร่นะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นเซ็นเซอร์เบอร์อะไรนี่จะง่ายเลยนะ เพราะว่าเราไปเปิด Data Sheet ดูได้เลยนะครับ คราวนี้พอไม่มีเนี่ยเราก็เลยต้องมาทดลองมาเดามาสุ่มกันดูนะ มา test กันดูนะว่ามันจะได้ผลไหม ถ้าเราสามารถ test ได้นะครับ ก็โอเค ถือว่าถูกต้องเราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับในการอ่านค่าแกน X Y Z นะครับของ Accelerometer ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาไล่กันต่อนะครับว่าเราจะทำอะไรดีนะครับ เพื่อที่จะให้รู้เลยนะครับว่าเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ค่าแกน X Y Z ที่เราอ่านเนี่ยถูกต้องแน่นอนนะครับเออผมจะ back กลับไปก่อน back กลับไปก่อนนะครับ back กลับไปอ่าหลุดไปแล้วใช่ไหมต้อง reset ใหม่ โอเค reset อ่านค่าใหม่มาแล้วนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่า ค่ายังไม่นิ่งทีเดียวนะครับ ก็ต้องไปตรวจสอบต่อไป โอเค ไว้ติดตามกันในวิดีโอต่อไปนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ อยากศึกษาเรียนรู้นะครับ พื้นฐานของบอร์ด Arduino Uno นะครับ ก็สามารถลงคอร์สเรียนได้นะครับ เรามีคอร์สเรียน Arduino ภายใน ห้า นาทีนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราเข้าใจการใช้งานบอร์ด Arduino นะครับ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ ในการที่เราจะนำไปใช้ในการช่วยเหลือในการทำงานของเราในด้านต่างๆ เพราะว่า Arduino นะครับ ค่อนข้างจะเป็นบอร์ดที่นิ่งมากเลยนะครับ ในเรื่องที่เราจะใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้หรือว่าการอ่านค่าเซ็นเซอร์ต่างๆครับ ถ้าสนใจคอร์สเรียนก็สมัครเรียนได้เลยนะครับ Arduino ภายใน ห้า นาทีนะครับ ขอบคุณมากครับ